เอาละครับในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทีมนะครับว่าตัวละครใหม่ในกิจกรรมเนี่ยถ้าจะจัดทีมเนี่ยมันจะจัดออกมาเป็นหน้าตายังไงบ้างสำหรับคนที่ยังเพิ่งมาเริ่มเล่นหรือว่าต้องการแนวทางในการจัดทีมอะไรก็ว่าไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นมานานหรือว่ารู้วิธีจัดทีมแล้วก็คงแบบไม่ต้องอะไรมากเนาะแต่ว่าจะดูกันต่อก็ได้หรือว่าจะมาแนะนำคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปเช่นกันเผื่อผมตกหล่นอะไรตรงไหนไปแล้วก็เผื่อตอบคำถามคนใหม่ได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่ากับการจัดทีมตัวละครตัวใหม่ใน สี่ ตัวล่าสุดเพราะว่าตอนเนี้ยกิจกรรมมันก็จบไปแล้วนะครับใครปิดท้ายกิจกรรมได้ตัวใหม่ไปกี่ตัวได้กลับบ้านสักตัวหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ก็คือถือว่ากิจกรรมมันจบแบบจบไปแล้วปะเพราะว่าตู้กาชามันก็ เหมือนจะ ตู้ part part หนึ่ง part สองอะไปแล้วแต่ของโกฮังยังอยู่โดยผมจะมาพูดถึงทีมของทั้งสี่ตัวใหม่เลยไม่ใช่สี่ตัวสิห้าตัวนะครับโกฮังด้วยนะครับว่าแต่ละทีมแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นทีมออกมาหน้าตาแบบไหนได้บ้างก็มันจะมีหลายทีมมากๆเลยในกิจกรรมนี้ที่มันได้ buff ขึ้นมานะเป็นทีมใหญ่ทั้งนั้นด้วยนะครับตั้งแต่ทีมของตัวซูเปอร์บอสที่เป็นของตัวทางฝั่งตัวร้ายนะครับซูเปอร์บอสแล้วก็เป็นทีมของโกคูบูที่ว่านำให้กับพวกฟิวเจอร์ซาก้าแล้วก็ตัวละครรวมร่างทั้งหลายซึ่งตัวใน cat มันเยอะมากๆผมจะพูดถึงผู้นำแค่นำ cat เดียวก่อนนะครับแล้วก็จะมีทีม จี ที Hero เนาะที่ได้ buff ขึ้นมาเป็นแบบ buff ครั้งใหญ่เลยเล่นได้โหดมากๆในตอนนี้แล้วก็มี จี ที Boss ที่ buff ครั้งใหญ่เหมือนกันแล้วก็น่าจะ เป็นครั้งเดียวหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ากว่าจะกว่ามันจะเอา จี ที Boss กลับมาใหม่มันคงยากอยู่นะมันก็เลยต้องทำให้แบบว่าทีเดียวปุ๊บแล้วเก่งไปเลยอ่ะผมคงเข้าใจได้ เพราะว่าจะถูก buff ใหม่ให้กับ จี ที Boss ก็มันจะขายออกมาเป็นเวอะไรได้อีกอ่ะเพราะว่าตัวละครมันน้อยนะครับตอนนี้ส่วนต่อมาก็เป็นทีมลูกครึ่งไซย่านะครับที่ตอนนี้ ต้องรออนาคตกันก่อนเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ไม่ได้เก่งเท่ากับพวกสี่ตัวแรกเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครนำ cat เดียวกันดีกว่าเพราะว่ามันกินง่ายย่อยง่ายดีนำแค่ cat เดียวไม่ต้องอะไรเยอะนะครับก็เริ่มจากทีมของโกคูแบ็กกับโกเจต้าสี่ก่อนเดี๋ยวมาเริ่มจากโกคูแบ็กก่อนละกันทีมโกคูแบ็กนะครับเป็นทีมซูเปอร์บอสเลย ซึ่ง การจัดทีมเนี่ยลูกทีมมันจะทำหาได้ง่ายมากเพราะว่ามันมีน้อยเพราะว่ามันจะเป็นโกคูแบ็กด้วยกันเองเท่านั้นไงมันจะเอาตัวอื่นมาผสมมาทำได้ครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะที่สุดเพราะว่าจะจัดทีมนี้ให้ดีและมีประสิทธิภาพที่สุดก็ต้องเอาเรื่อง link skill เอาเรื่องอะไรซึ่งถ้าจะลิงก์ดีกับพวกโกคูแบ็กก็ต้องเป็นโกคูแบ็กและซามันด้วยกันเองนั่นแหละครับดังนั้นหน้าตาทีมเนี่ยมันจะง่ายดายมากๆต่อให้ซูเปอร์บอสก็ ไม่ได้มีแค่โกคูแบ็กมีตัวอื่นอย่างฮิตหรือว่าโบลี่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจัดเข้ามามันก็จะดูแบบแปลกๆนะครับดังนั้นให้ผมเลือกจัดแบบจริงๆนะถ้าเกิดว่าผมมีตัวใหม่แล้วนะผมก็จะใส่เป็นผู้นำมันใช่ไหมแล้วก็ อ คือตอนเนี้ยมันดู drop ลงไปเพราะว่าโรเซห้าปีมันจะหมด buff จำกัดเวลาไงแต่ตอนเนี้ยโรเซห้าปียังเล่นได้อยู่เพราะว่า buff มันยังไม่หมดนะครับแต่ว่าใกล้แล้วแหละเพราะว่ากิจกรรมมันใกล้ไปเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยนะเอาแบบแค่ตอนนี้เลย <laughs> แล้วน่าจะเป็นตอนใกล้ใกล้จบแล้วด้วยก็คือใส่โรเซ buff ห้าปี เอ่ออันนี้ไปเปิดโดเมนก็ดีนะโรเซเหลืองต่อให้มันจะอ่อนๆก็ตามแล้วก็ซูเปอร์ EZA นะครับ ใส่ซามัสฟิวชั่นเข้าไปที่ได้ EZA เพิ่มขึ้นมาเนาะตัวนี้ตัวซามัสม่วง Lr แล้วก็สุดท้ายจะใส่เป็นตัวซูเปอร์ EZA Lr ตัวฟรีก็ได้เนี่ยก็จะครบ นะครับ หน้าตาทีมมันจะ มันจะดูแบบบังคับมากๆเลย แล้วก็ เอ่อโรเซผมผมสีม่วงมันจะซ้ำเยอะหน่อยถ้าเกิดว่ามีตัวสีม่วง Lr เนี่ยมันจะชื่อซ้ำสามตัวเลยที่เป็นโกคูแบ็กโรเซ่นะครับก็ถ้าเอาออกก็ต้องเอาตัวนี้ออกใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็นตัวอื่นมาแทน ซึ่งนี่แหละนี่คือข้อเสียของทีมโกคูแบ็กคือตัวละครมันน้อยอ่ะถ้าจะหาตัวมาแทนตัวโรเซ่ห้าปีอ่ะผมไม่รู้ว่าจะเอาใครมาแทน ก็ต้องเป็นซามัสเขียวอย่างเงี้ยหรอมันก็จะดูแบบ drop ไปอีก แต่ก็คงจะประมาณเนี้ยนะครับให้หน้าที่ตัวเนี้ยเป็นตัว Lr ใหม่นะให้เราสมมุติไว้มันก็จะเป็นประมาณนี้ตอนจบกิจกรรมนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีโอเมก้าเนี่ยเราหยิบโกคูแบ็กไปเล่นทีมโอเมก้าดีกว่าเลย เนื่องจากว่าพลัง support มันเยอะกว่าด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นทีมที่ถือว่า จัดเพื่อคนรักโกคูแบ็กนะครับสามารถทำโกคูแบ็ก full team ได้ไงมันก็จะได้เรื่องของความเท่มากกว่าในทีมโอเมก้านะคือแบบมัน มันจัดผสมกับพวกปลาดุกด้วยกันเองไอ้ผู้นำของมันเองตัวเนี้ยของโกคูแบ็กก็ต้องเล่นกับโกคูแบ็กด้วยกันประมาณนั้นถ้าใครจะจัดให้มันเป็นผู้นำนะแต่ถ้าใครอยากเล่นเต็มประสิทธิภาพก็เอาโกคูแบ็กไปใส่ทีมโอเมก้า นะฮะ ถามว่ามีตัวละครอื่นแทนได้ไหมก็มีแทนได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามัน buff ในอนาคตขึ้นมาอย่างเงี้ย buff ตัวซูเปอร์ EZA สามารถเขียวก็ใส่เข้าไปได้เลยเอามาใส่ตัว Lr นี่แหละเพราะว่ามันจะเอามาแทนหน้าที่กันได้ แล้วก็ถามว่าตัวอื่นมีแทนเนี่ย พวกโกคูแบ็กในปัจจุบันที่เอามาแทนได้จะเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นตัวฟรีแต่หายากเพราะว่าใครหลายคนอาจจะไม่ได้มีกันเยอะขนาดนั้น เป็นตัวฟรีจากศึกชิงกันนะฮะต้องต้องฟาร์มในช่วงเวลานั้นถึงจะได้มาไม่ก็ไปแลกจากร้านป้าที่ต้องเล่นอีเวนต์ศึกชิงอยู่ดี อืม แต่ว่ายังดีนะที่ว่าทีมเนี่ยมันจัดไบเนเวตัวฟรีได้ก็คือคุณมีผู้นำใช่ไหมคุณก็ใส่พวกร่างโคลนโกคูแบ็กตัวฟรีไปได้มันก็เล่นได้เหมือนกันแล้วก็เป็นทีมที่เก่งแค่ว่าเลือดน้อยเพราะว่าเป็น stat ตัวฟรีอย่างนี้ก็เล่นได้นี่คือทีมโกคูแบ็กจะจัดได้สอง way นะแบบว่ายัดตัวกาชาหรือว่ายัดตัวฟรีทั้งทีมไป ส่วนถัดมาทางฝั่งของทีม จี ที Hero นะครับ เอาแค่ทีมนี้ทีมเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปผสมกับทีมอื่น ก็ไม่ได้กว้างมาก แต่ว่ามีจิ๊กซอว์ให้หยิบเข้าหยิบออกแบบมีทางเลือกเพิ่มเหมือนกัน มีทางเลือกในการหยิบเอาออกเอาเข้าได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราใส่ผู้นำไปก่อนขาดไม่ได้อยู่แล้ว หลักๆที่ควรจะใส่เข้าไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวก็ตามก็คือตัว สอง ปี Super EZA ที่เพิ่งได้รับ buff ขึ้นมาใหม่ อันนี้คือมันไปในคอนเทนต์ยาวก็ได้หรือว่าสั้นก็ได้ อย่างน้อยก็ในอีเวนต์ปัจจุบันในเกมตอนนี้นะครับ มันไปได้ทุกรูปแบบในเกมการเล่นเลยตัว สอง ปีเนี่ยควรใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ เจ็ด ปีนี่ก็ดี เพราะว่ามันเป็นตัวละครคู่ลิงก์กับ Lr โกเยต้าได้ดีมากๆ แล้วก็ยังเก่งอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่เกมไม่ได้ยาวอะไรเงี้ย มันก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นแนวเอามาแค่แท้งอย่างเดียวอะ damage มันจะไม่ได้ช่วยเพราะว่าเป็นตัวละคร stack นะครับ จะเก่งเกมยาว จะไปแรงตอนช่วงกลางเกมถึงเกมยาวๆอย่างเงี้ย ถ้าไปเล่นด่านเกมยาวทีม ทีมเนี้ยไม่ควรขาด เจ็ด ปีเลย ต้องมี เจ็ด ปีให้ได้ ถ้าเล่นด่านเกมยาว ก็ใส่เข้าไปหลักๆ มี เจ็ด ปี มี สอง ปีคู่นี้นอนแล้วก็อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ผมจะใส่ประมาณนี้ สิบ ปีโกคูสาม ที่แปลงร่างได้แล้วก็ โกเจต้าสี่เนี่ยจะประมาณนี้เลย อันนี้ผมว่า full team จี ที Hero แล้ว หลังจบกิจก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ นะฮะ แค่แบบ จี ที Hero เลยนะ ไม่นับพลังลิงยักษ์หรืออะไร จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีตัวละครเหมือนผมหมดเนี่ย ก็มีตัวละครเอามาแทนได้ไม่น้อยนะครับ เช่น คุณไม่มีโกคูสามสิบปี ก็เอาออกใส่เป็น support ตัวหนึ่งที่ได้รับ EZA ขึ้นมาก็ได้ อย่างเช่นทั้งซูเปอร์ไซย่าหรือว่าจะเป็นปัง จี ที สีเหลืองก็ได้ แต่ว่าพวกนี้ต้อง EZA นะครับ ถึงจะเอามาเล่นได้จริง เพราะว่าทั้งปังแล้วก็ทั้งทั้งเนี่ยเป็นตัวสาย support อย่างปังนี่ก็ support ได้แล้วก็เน้นเน้นหลบนะ เป็นตัวละครหลังยิงแล้วหลบได้อะไรอย่างนี้ หลบได้ลด damage มี ก็เล่นแบบสบายๆเลย ยิงไม้ตาย support ทีมได้ ส่วนทั้งก็จะเป็นใน way ที่สายลด damage หลังยิงเหมือนกัน ทั้งสองคนน่ะสไตล์การเล่นคล้ายๆกันก็คือต้องยิงไม้ตายไปก่อนแล้วค่อยรับ damage ทั้งนี่ก็ใช้ได้นะครับเอามา support ทีมประมาณนี้ ใครไม่มีโกเจต้าสีม่วงตัวนี้ที่เป็นตัวละคร damage หลัก ในช่องสองช่องสามเอาออกใส่เป็นเนี่ยคู่นี้ยังได้เลยครับ คู่เบจิต้า จี ที Super Saiyan กับ โกคูเหลืองซูเปอร์ไซย่า ต่อให้มันเก่าไประดับหนึ่งแต่ก็ยังเล่นได้นะครับ แค่ว่าต้องระวังในการโดนตีอัดหน้าอะไรเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมันต้องโจมตีไม้ตายก่อนแล้วค่อยรับ damage เพราะว่าพลังป้องกันมาจากหลังยิงเนาะก็หยิบไปเล่นได้ เห็นไหมว่าทางเลือกมีเยอะนะครับ ยิ่งตอนเนี้ยก็ใส่สี่ปีไปก่อนได้เลย แต่มันบอกอีกครั้งว่ามันใกล้หมดเวลาแล้วดังนั้นใครยังไม่เคยสัมผัสก็รีบเล่นซะนะครับสี่ปีโกคูเบต้า ถ้าถ้าเกิดว่าเล่นไม่ทันน่ะไปรอเล่นอีกทีนึงก็คือตอน boost จำกัดเวลาครั้งใหม่ หรือไม่ก็รอซูเปอร์ EZA เลยนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่รอนานมากๆนะครับเนี่ย ถามว่าตัวอื่นที่เอามาพอเล่นได้มีอีกไหม มันก็คงจะเป็นตัวของโกคูสี่สีม่วงตรงนี้นะครับ ที่เก่ามากๆแหละ นะ ยังไม่ได้ EZA ด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่าถึงขั้นดึกดำบรรพ์ไง แต่มันก็เก่าแล้วระดับหนึ่ง เล่นได้อยู่เพราะว่า ตัวมันเองอ่ะลด damage มันมีอยู่นะ แล้ว combo กับ การ support ของโกเจต้าตัวใหม่ support defense เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับโกคูสิบปีเอาไปเล่นนี่ก็ ยังคงแบบพอเล่นได้นะครับ ในอีเวนท์ที่ไม่ได้ยากเกินไปเหมือนด่านยุคใหม่ในตอนนี้ ก็เล่นได้ เผื่อใครต้องการหาตัวแทนจริงๆแบบตัวละครไม่ครบอ่ะ เพราะที่ผมพูดมาเนี่ย อันนี้คือทีมที่แบบ full team แล้วอ่ะ end game แล้วอ่ะ ถ้าคุณจัดได้ก็ดีไป ถ้าคุณยังตัวละครไม่ครบ ก็ไม่ต้องรีบครับ เกมนี้มันฟาร์มเรื่อยๆ ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ค่อยๆสะสมตัวละครไปนะ เล่น ถ้าคุณเล่น ไอ ดี ดองของตัวเองนะ เล่นแบบไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปอะไรมาเนี่ย คุณเล่นไปทั้งปีก็ฟาร์มไม่จบหรอก เพราะว่าตัวละครมันเยอะ มันเพิ่มมาเรื่อยๆ มันต้องไปไล่ฟาร์มนู่นนี่นั่นน่ะ เกมนี้ตัวละครเป็นมีเป็นโอ้โหหลากหลายพันกว่าตัว มันก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วไม่ต้องรีบครับ จะประมาณนี้นะครับ ปังเขียวรอ EZA แปด ปี จี ที รอ EZA แล้วก็พวกนี้เหมือนกันนะพวกตัว support ที่ดูทรงอนาคตดีมากๆ ทั้งกับโกเทนตอนภาค จี ที นะ รอ EZA เพิ่มจะแจ่มเลยนะครับ นี่ก็คือทีม จี ที Hero นะครับ ถ้าผมจัดผมจัดแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้ ผมใส่ แบบอีกตัวหนึ่งผมใส่โกเจต้าสี่ประมาณนี้คือจบนะครับ นี่คือทีม จี ที Hero ของผมนะ ทีนี้ในทีมตัวเหรียญแดงเนี่ยมันจะกว้างมากๆ ผมจะเริ่มจากตัวของโกคูบูก่อนเลย ทีมโกคูบูนะครับ มันนำ cat อะไรบ้างนะฮะ ก็เนี่ยมาลองดู มันนำให้กับ Future Saga Field Fighter นะครับ หลักๆคือสอง cat นี้ แล้วก็นำย่อยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ Bond of Parent และ Final Trump Card ก็จะได้ผลผู้นำเต็มที่ ดังนั้นเนี่ยก็ใส่ผู้นำไปก่อนเนาะ ทีมมันจะกว้างถึงขั้นที่ว่ามันจัดได้แบบ ต่อให้มันนำ Field Fighter แต่ว่าตัวละคร Field Fighter เก่งๆ อย่างเช่น สิบ ปีอ่ะ มันจะเป็นร่างต้นเป็นโกคูเบต้ามาก่อน ดังนั้นต่อให้มันคือทีมรวมร่างแต่ว่าหน้าตาทีมอ่ะ มันอาจจะแบบไม่ใช่รวมร่างแต่ว่าเปิดมาเป็น เป็นแบบร่างต้นมาก่อน จะเป็นพวกโกคูเบต้าอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าให้ผมจัด แบบว่าคิดว่า full power ที่สุดก็จะเป็นใส่ตัว จี ที ของโกเจต้าสี่ไปเลย อันนี้คือจัดแบบ full ๆนะ ไม่สนว่ามีตัวใหม่หรือไม่มีหรือเปล่านะครับ ผมใส่อย่างนี้ ใส่โกเจต้าตัวนี้เอาไปช่วยทำ intro ได้ จะได้ support ใส่ไปเจ็ดปีนี่ คือผมชอบร่างสี่ไง มันจะบอกว่า full ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันแล้วแต่ความชอบคนด้วยอะ <laughs> ทีมมัน คือทีมมันกว้างมากแล้วสล็อตในทีมอะมันไม่ได้ มันไม่ได้พอไง มันเวลามันจะจัดมันต้องเลือกเล่นว่าจะไปใน way อะไร อันนี้ผมจะมาใน way ของลิงนะ ก็จะจัดใส่ลิงเยอะหน่อย อย่างที่เห็นนะครับ ผมจะใส่แบบนี้แล้วก็ เอาใครเพิ่มดีวะ โอเกต้าฟ้าแล้วกันเอาไป support active skill ก็จะแจ่ม หรือว่าจะใส่เบกาโต้เพิ่มก็ยังได้เนี่ยเออใส่เบกาโต้เพิ่มก็จบ จะใส่เป็นเบทังในตัว Future Saga ก็ได้นะครับเพราะเบทังเพิ่งได้ EZA แล้วมันเล่นกับผู้นำของโกคูบูเบต้าบูได้ดีมาก โดยเฉพาะกับร่างเบต้าบูเนี่ยต้องเล่นคู่กับเบทังมันจะเก่งมากเลย เพราะว่าความสามารถมันช่วย support กัน เนี่ยผมก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะ หน้าตาทีมมันจะผสมหน่อยเพราะว่ามันนำได้สอง cat ไง cat มันกว้างนะครับเนี่ยมันจะเป็นลิง จี ที ผสมกับพวกโกคูเบต้าฟิวชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเบทังมาแจม นะทีมแม่งดูเจ๋งมากเลย เล่นแยก rotation กันได้ หรือถ้าใครอยากจัดเป็นใน way ของทางฝั่งร่างบูร่าง God เลยก็ทำได้นะครับ เป็นใน way ฟิลไฟเตอร์ร่างแบบพวกร่างผมฟ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดใหม่ เมื่อกี้คือร่างลิงที่ผมจัดมาใช่ไหมมีลิงมามาเอี่ยวด้วย อันนี้ลองจัดเป็นพวกซูเปอร์เซีย God ดู ก็ใส่เจ็ดปี God เข้าไปอย่างนี้นะครับ เอ่อ no limit ไม่ต้องไปสนใจมันรอ EZA ครับ แล้วก็น่าจะอีกนานด้วย รอไปยาวๆ แล้วก็ เอ่อจริงๆ ห้า ปีเบกาโต้นี่มีแบบจำกัดเวลาอยู่เหมือนกัน แต่ก็ใกล้จบแล้ว ผมจะใส่เป็นเบกาโต้บูตัวซูเปอร์ EZA ไป support ได้ sup ข้าม turn เก่งมากๆ แล้วก็ใส่เบทังเนาะทีม Future บวกล่างบูเนี่ย แค่มี สี่ ตัวเนี้ยมันก็ดูตึงมากเลยนะ ทีนี้อีก สอง ช่องที่เหลือเนี่ย คุณก็ไปใส่แบบเลือกเอาเลย ด้วยคำที่ว่าทีมมันกว้างมาก คุณเลือกเลยว่าคุณจะใส่ใคร แม้แต่ Super EZA เทนทางที่เพิ่งมาตอน part EX ปิดท้ายกิจกรรมก็ใส่ได้ เพราะว่ามันติด Cat Field Fighter แล้วก็ Bond of Parent ไง มันติดผู้นำของโกคูบูเนี่ย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย เล่นได้ครับ ต่อให้ลิงก์ไม่ดีแต่ว่าตัวนี้มันเอามาใน way แบบช่วยซับ cri rate แล้วก็ทำ damage ไม่สนใจลิงก์อยู่แล้วอะ damage มันทำหลัก ห้าสิบ ล้านแบบ มีแค่ลิงก์ Lr ก็ทำได้ไง ก็ใส่มาได้ นะ เพราะว่า สอง ตัวท้ายอะมันจะใส่เป็นใครมันก็ได้หมดอะ ไม่ต้องลิงก์เป๊ะก็ได้นะ แค่แบบว่าอยู่ในทีมแล้วมันเอาตัวรอดได้ก็พอแล้ว มี damage ดีก็จบ เนี่ยผมก็ใส่แบบนี้ก็ได้ Super EZA บวกกับ สิบ ปีโกจิต้าก็ยังได้เลยนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าผมจะใส่เป็นโกฮังอันนี้ก็ได้ <laughs> ใส่โกฮังนี่ก็ได้นะ เอาใส่โกฮังไปเล่นล่างโกฮังอย่างเดียวก็ได้ เอาไปช่วย support ทีม เพราะว่าโกฮังมีความสามารถ support ทีมได้ อะไรแบบเนี้ย ใส่โกฮังกับเบโต้สิบปีก็ได้ นี่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าโกฮังกับเบโต้สิบปีเนี่ยลิงก์ด้วยกันได้ดีนะครับ อย่างนี้ก็ได้ สองตัวด้านหลัง คือมันแล้วแต่ใจคุณเลยว่า ไอ ดี คุณมีใครบ้างแล้วคุณอยากอยากเอาใครเข้าไปเล่นอะไรเงี้ย แล้วแต่เลย แต่ว่าหลักๆก็คือพวกตัวละครใน rotation หลักอ่ะมันต้องบังคับนิดนึงว่าคุณจะเล่นใน way อะไร อย่างที่ผมจัดมาผมจะใส่ให้แบบเออ เจ็ด บี God อยู่คู่เป็น role หลักกับพวกผู้นำมันนะ แล้วก็อีก role นึงเอาตัวผู้นำเพื่อนเนี่ยเล่นคู่กับเบทังอะไรก็ว่าไป เบโต้ก็วน sup สองช่องหลังก็เนี่ยจะใส่ใครก็ได้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าคุณจะไม่สนนะ คุณจะไม่สนอินโทรเบต้าสี่ตัวใหม่อ่ะ คืออินโทรอ่ะมันไม่มีมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อินโทรถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานเนี่ย มันจะ support defense ให้กับเพื่อนไม่ได้ แล้วก็ขาดการตีเบิ้ลและคีร้อยเปอร์เซ็นต์ turn แรกไป แต่ก้อนด้านล่างที่เป็นสำคัญสำคัญก็ยังอยู่หมดไง ดังนั้นเล่นแบบไม่ต้องมีอินโทรก็เล่นได้ แค่ว่ามันจะไม่ได้ทำให้ตัวเองถึกเหมือนช่วงเล่นในทีมของมันเอง หรือว่าไม่ได้ support ทีมได้แค่นั้นเอง เล่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่นะครับ นี่แหละนี่ก็คือทีม ฟิลไฟเตอร์บวกกับฟิวเจอร์ซาก้าของโกคูบูนะครับ ทีนี้นะครับมาลองดูทีมโอเมก้าเชลลอนกันบ้าง โอเมก้าเชลลอนนี่นำเยอะเลยแหละนะ แต่ว่าหลักๆก็คือนำ Inhuman Deed ที่เป็น cat แรกที่มันนำเลยเนาะ แล้ว cat มันก็กว้างด้วย นำแบบพวกตัวร้ายตึงๆทั้งหลายไปหมดเลย โอเมก้าเนี่ยผู้นำมันนำ Inhuman Deed Power Absorb แล้วก็ จี ที Boss นำได้สาม cat เลยนะอันนี้ เยอะกว่าโกคูบู แล้วก็นำย่อยให้กับ Shadow Dragon Saga Worldwide Chaos Battle of Fate อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ก็ใส่ไปผู้นำ ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วในพวกคลิปรีวิวตัวละครปลาดุกอะไรต่างๆ ว่าถ้าจะจัดทีม Full จี ที Boss เนี่ยมันเป็นมันจะเป็นหน้าตาแบบไหน ก็ง่ายๆเลย ทีมมันตัวละคร จี ที Boss มัน buff มาครบเครื่องครบครันจนครบทีมได้แล้วอะ่ะ ดังนั้นอ่ะมันจะบังคับ fix เลย ถ้าคุณจะจัดตามกันได้เนี่ย คุณต้อง fix มีตัวเหมือนกัน หมายความว่าคุณต้องฟาร์มจนแบบ คุณต้องมีครบอ่ะ คุณต้อง end game ระดับหนึ่งนะ หรือไม่ถ้าไม่ end game เพิ่งเริ่มเล่นก็คือ มีครบตัวละครเลยอ่ะ แล้วปั้นมา ก็จะเป็นหน้าตาเต็มที่คือแบบนี้ อันนี้คือเรียกได้ว่าเน้นแค่ จี ที Boss แบบตึงๆ pure ๆเลยนะ จะเป็นเบบี้ เบบี้นี่ buff จำกัดเวลา ถ้าเอาแทนจะเป็นเบบี้ตัวสีม่วง แต่ไอหาเบบี้ม่วงนี่ก็เล่นในด่านอีเวนต์ content ยากไม่ได้เพราะว่ามันโดนแบนจากด่านนะ ไอพวกตัวละครผู้นำใส่นุกมาเล่นไม่ได้ไง ก็อาจจะต้องเอาออกแล้วก็ใส่ ใส่ช่องสุดท้ายส่วนใหญ่อะมันจะเป็นแบบตัวจาก Cat Inhuman Deed ไง มันจะจัดแบบ Full จี ที Boss ทั้งทีมอาจจะยากเพราะว่าหลักๆมันจะมี ห้า ตัวนี้ที่เป็นตัวสำคัญที่อยู่ใน Cat จี ที Boss แต่ว่าตัวสุดท้ายอ่ะมันไม่น่าหยิบไปแล้ว เพราะว่าตัวที่เหลือที่เป็นช่องสุดท้ายมันไม่มีแล้วอ่ะ คุณลองดูดิ มันมีใครเอามาใส่แทนได้บ้าง เบบี้มันพอได้แต่อย่างที่บอกไป มันมีด่านที่มันโดนแบนอยู่ ก็ต้องหาจากตัว cat อื่นที่มันนำเอามาเล่น ซึ่งก็จะเป็น cat Inhuman Deed ดังนั้นนะผมว่า way ในการจัดทีมปลาดุกที่ดีที่สุดก็คือต้องจัดผสมกับตัวในทีมโกคูแบ็กด้วย ซึ่งก็จะมีแค่สองตัวประมาณนั้นที่เอามาใส่ในทีมนะครับ ถ้าใครมีโกคูแบ็กตัวใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้ เอ่อถอดไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งออกจากทีมไป ตัวที่ผมแนะนำให้ถอดก็คือ เอ่อตัวฟรีนะครับ ตัวฟรี หรือไม่ก็โอเมก้าตัวสีม่วงตัวนี้นะฮะ แต่จริงมันก็เก่งทั้งคู่อ่ะ คุณจะใส่เป็นโกคูแบ็กตัวใหม่เป็นแค่ตัวเดียวก็ได้นะ จริงๆ คุณใส่โกคูแบ็กตัวใหม่ Lr ไปตัวเดียวก็ได้ เพราะว่า มันลิงก์กับโอเมก้าได้ก็ ไม่สี่ก็ห้าลิงก์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือใช่ว่ามันลิงก์ด้วยกันไม่ดีนะเว้ย คุณใส่ไปแค่ตัวเดียวอ่ะ มันลิงก์กับโอเมก้าได้แบบระดับหนึ่งเลยนะ แล้วมันจะสามารถตีแรงได้จากการ support ของทีมนี่แหละ ต่อให้มันจะลิงก์ไม่ full เหมือนทีมโกคูแบ็กด้วยกันเอง แต่ผมบอกเลยว่าเล่นในทีมเนี้ย damage อาจจะแรงกว่าทีมโกคูแบ็กที่คุณเล่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในตอนนี้คุณไม่ได้มีแก๊งปลาดุกครบเนี่ย ไม่มีครบก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปนิวเวปลาดุกก็ได้ เอาออกให้หมดเลยปลาดุกเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวอินเทเมนดิสเข้าไปทั้งหมดเลย ก็ทำได้ แต่หน้าตาจะแบบออกเป็นแนวโกคูแบ็กส่วนใหญ่หน่อยนะ อันนี้ย้ำไว้ก่อนเลย ใส่ตัวซูเปอร์ EZA ได้ครับ Lr ตัวใหม่โกคูแบ็กได้เนาะ เอ่อ จะเอาโบลี่ไปแจมก็ได้ ฟรีเซอร์ไปแจมก็ได้ แต่ว่ามันจะมั่วลิงก์หน่อยนะ มันจะมั่วลิงก์ แต่ว่าลิงก์หนึ่งที่มันลิงก์ด้วยกันได้คือ Big Bad Boss เพราะถ้าคุณใส่ตัวร้ายตึงๆไปเนี่ย มันมี Big Bad Boss กันหมดไง พวกนี้ใส่ได้ เบต้าลิงยักษ์นี่ก็พอได้แหละมั้ง แต่มันจะไปแทนหน้าที่กับ มันจะไปซ้ำกับยืนช่องหนึ่งโอเมก้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่างเงี้ยใส่ได้ มันจะดูมั่วๆหน่อย เพราะว่า ถ้าไม่อยากมั่วต้องเป็นทีมปลาดุกไง <laughs> ถ้าไม่อยากมั่วลิงก์กันต้องเป็นทีมปลาดุกกับโกคูแบ็กนี่แหละ ถ้าจัดผสมรวมตัวร้ายดาวเด่นมันจะประมาณนี้นะ มันจะดูแบบ ยังไงชอบกลน่ะ มันดูแบบแปลกๆเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยพออย่างเงี้ย มันรวมตัวร้ายก็จริงแต่ว่ากังวลเรื่องลิงก์มากเลย มาดู Cat Power Absorb ได้นะครับ เนี่ยใส่บูฮังที่ผมชอบใส่ใส่ได้ บูฮัง Super EZA เก่ง support ทีมแล้วก็ตีแรงประมาณนี้ บูฮังบูอ้วนอย่างเงี้ย <laughs> คือ แม่งรวมตัวร้ายไว้หมดเลยนะ เห็นไหมทีมโอเมก้ามันนำตัวร้ายได้แทบทุกตัวละครในเกมเลยก็ว่าได้ ใส่ได้หลายตัวเลยฮะ คือคุณสามารถเล่นทีมบูในแบบผู้นำโอเมก้าก็ได้อะเอาจริง คือกูไม่รู้หรอกว่ากูมีผู้นำบูไหม แต่ว่ากูเอาโอเมก้ามานำทีมบูแล้วกัน เพราะว่าเอา support ผลของโอเมก้ามาช่วยทีมดีกว่า อยากเล่นทีมบูแต่ว่าไม่อยากใช้ผู้นำบูก็เนี่ยแหละครับ เล่นอย่างนี้ได้ครับ ใส่ลูกทีมบูไปเลยทำได้นะ แต่ว่า ทีมบูอันเนี้ยมันจะใช้บูเด็กเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันนำ power absorb บูเด็กไม่ติด power absorb น่าเสียดายนะ ถ้าบูเด็กติด power absorb นี่คือแม่งจบเลยอะสามารถจัดทีมบูแบบผู้นำโอเมก้าได้เลย เนี่ยโอเมก้าแม่งนำกว้างมาก เรียกได้ว่านำตัวร้ายแทบทุกตัวในเกมในเรื่องดราก้อนบอลเลย มันจะมีแค่บางตัวที่มันนำไม่ได้ที่เป็น ตัวร้ายบางตัวนะฮะ ทีนี้ปิดท้ายกับทีมลูกครึ่งไซย่านะครับ ทีมที่รออนาคตสดใสเพิ่มไปอีก เพราะตอนนี้ก็ดูดีขึ้นแล้วนะ รอมัน buff เพิ่มอ่ะจบเลย มีหลายตัวมากที่เป็นตัวลูกครึ่งแล้วรอวันได้ไปต่อนะ เออ มีเยอะเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวจัดผู้นำมันมาก่อน ผู้นำโกฮังมันนำได้ สาม cat ใช่ไหมอ่าลูกครึ่งไซย่าทีมเด็กแล้วก็ Defender of Justice Defender of Justice เนี่ยมันจะแบบ มันจะแทบไม่ได้จัดมาเลย เพราะว่าตัวละครมัน มันไม่เข้ากับทีมขนาดนั้นน่ะนะครับ ดังนั้นก็มองข้ามได้นะ แต่ว่าเวลาลงอีเวนต์ไหนแล้วมี mission Defender of Justice ให้ลงไปเล่นน่ะ ก็ผู้นำโกฮังอ่ะใช้ช่วยได้เลยนะฮะ แต่ว่าหลักๆให้โฟกัสแค่ทีมลูกครึ่งกับทีมเด็ก ก็เดี๋ยวมาลองดู อันนี้ผมติ๊กทีมลูกครึ่งมาก่อน ที่แน่ๆที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นโกฮังโบแจ็คที่เพิ่งได้ EZA ไปต่อแบบใหม่ๆนะฮะ ขาดไม่ได้ แล้วก็ตัว Super EZA ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน จริงๆมันจะมีโกเทงซูเปอร์ไซยาสาม Lr ที่ใส่เข้าไปได้นะ ไม่รู้ว่ายุคนี้ยังพอไหวไหม มันไหวแหละ แต่ว่ากับด่านยากต้อง item กันหน่อยนะครับ อืม ไหวแหละไหว แต่ผมไม่มีนะ ถ้าใครมีใส่ไปใส่ไปเล่นได้เลยครับ ใส่ไปเล่นกับพวกเด็กเกียร์น่าจะพอได้เลย หลักๆจะเป็นสามตัวนี้นะครับ แล้วก็โกฮังสิบปีก็ใส่ไปได้ ข้อเสียคือทีมเนี่ยโกฮังสองร่างเด็กมันเยอะนะ ถ้าเราจะใส่โกฮังสองร่างเด็กไปสามตัวถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่ว่าปัญหาเรื่องชื่อซ้ำแล้วลิงก์ไม่ทำงานอ่ะ มันก็จะเกิดขึ้นได้บ่อยหน่อย ถ้าคุณรับได้คุณก็ไม่ต้องแคร์อะไร แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันขัดใจมันมันเยอะเกินไปก็เอาออกสักตัวหนึ่งหรือว่าเอาออกไปสองตัวเลยก็ได้ คุณก็ต้องเลือกหาตัวอื่นมาใส่แทน เนี่ยคุณจะใส่เป็นโกฮังสองสามตัวหรือว่าคุณจะเอาออกไปสองตัวก็ได้แล้วก็เลือกคนหนึ่งที่คุณมีที่คุณชอบเล่น เช่นแบบผมอยากเล่นโกฮังโบแจ็คก็ยอมสละสิบปีโกฮังกับซูเปอร์ EZA ออกไปเลยก็ได้ แต่ผมมองว่าใส่สักสองตัวเนี่ยกำลังดี ชื่อซ้ำสองตัวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากไง แต่ว่าชื่อซ้ำสามตัวเนี่ยมันเริ่มแล้ว ถ้าให้ผมเล่นนะ ผมคงจะเอาเป็นโกฮังสิบปีกับโกฮังโบแจ็คนั่นแหละเนาะ เนี่ยใส่ไปเป็นโกฮังสองที่มาจากสอง saga นะฮะสองช่วงเวลาที่ตึงเท่ๆ แม่งเท่ชิบหายเลยวะ เห็นฮังสองจากตอนสู้กับโบแจ็คแล้วก็ตอนสู้กับเซลล์มาอยู่ในทีมเดียวกันแม่งเท่มากอะเนี่ยใส่อย่างนี้ไป ทีนี้สองช่องท้ายก็เลือกเอาครับ มันจะมีเป็นฮังบีสที่เล่นได้ ถ้าใครอยากเล่นแบบร่างเทนทังฟูฟูอ่ะ มันต้องจัดเป็นทีมยูทไง ถ้าจะเล่นพวกฮังบีสเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าร่างเทนทังจะ damage ไม่เต็มที่อะไรก็ว่าไป แต่จริงๆเล่นได้นะ ใส่แบบฮังบีสฮังเวอร์ไวได้ ยิ่งใครมีฮังเวอร์ไวปลดดาวลุงอะไรกันอย่างเงี้ย บอกเลยว่าฮังเวอร์ไวจะดูเก่งมากๆ damage แรงอะไรได้นะฮะ มันยังคงเล่นได้อะคิดว่าร่าง standby คือมีประโยชน์มากเลย แทงได้ทำ damage ฟรีได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเสียดายมากที่ผมไม่ได้ปลดทางอยากปลดทางทางแดงมากเลยเอาจริงนะ ประมาณนี้ใส่เด็กเกียนตัว EZA ก็ได้ครับแต่ผมไม่ได้ปลดทางเลยดูประสิทธิภาพไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็เลยไม่ได้ใส่ เนี่ย รอ EZA ได้แหละเอาจริงมีหลายตัวที่รอได้ไปต่อเนาะทั้ง เวอร์ไว แต่ว่ามันก็ยุคเดียวกับ No Limit อ่ะอีกไกลอยู่เหมือนกันนะคิดว่าทางอนาคตแดงอย่างเงี้ย รอทั้งเหลือง Super EZA ก็ได้นะทั้งเหลืองโกฮังนี่ก็รอ EZA ได้นะครับเนี่ยมีอยู่เหมือนกันโกฮังเด็กภาคกาลิกจูเนียร์ใส่ทั้งไปได้เหมือนกัน ทั้งกับปังที่เป็นตัว จี ที ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่า มันเล่นในทีมลูกครึ่งได้ ไม่ได้เก่งแค่กับทีม จี ที Hero ไงคุณจะใส่ทั้งแดงกับปังเหลืองไปช่วย support ทีมเลยก็ได้ใส่ได้นะอย่างเงี้ยเล่นได้เลย เนี่ยเอาออกสักตัวนึงก็ได้แล้วก็ใส่ตัวเพิ่มไปก็ว่าไปครับเลือกเอาถ้าผมจัดแบบตึงๆของผมผมก็จะจัดออกมาแบบประมาณนี้แหละนะที่ผมเล่นในคลิปก็ถือว่าตึงนะแต่ผมใส่เป็นโกฮังสองสามคนไงเนี่ยผมใส่แบบเนี้ย อาจจะเอาปังออกแล้วก็ใส่เป็นโกคูเด็กแทนก็ได้ นะครับ ใส่โกคูเด็กตอนนี้เพราะว่าตัวนี้มัน EZA แล้วมัน support เก่ง มัน sup ได้หลากหลายมากไงตัวนี้มัน sup ลด damage sup crit rate อะไรก็ว่าไปก็เลยชอบใส่โกคูเด็กมากกว่า ใครเอาฮังออกก็เอาออกแล้วก็ใส่ตัว sup เพิ่มไปอีกก็ได้เหมือนกันเนี่ย มันจัดได้หลาย way นะครับผมเลือกเอาใส่โกเทนโกเทนเด็กนี่ยังใส่ได้นะ แต่ว่ามันบางไปหน่อยต้องให้มันเล่นช่องสองแล้วลุ้นหลบอย่างเดียวแต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้ไปเนี่ยลิงก์ลิงก์จะดีกับโกฮังใหม่แล้วก็ support ได้ดีมากๆก็จะแลกกับ แลกกับความเสี่ยงที่ว่าโดนเตะแล้วมันอาจจะเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า support แล้วลิงก์มันดีไงดีมากๆด้วยตัว sup เยอะแต่ว่าตัวทำ damage เนี่ยมันจะบังคับเนาะบังคับแบบถ้าเอาในยุคใหม่เนี่ยบังคับต้องเป็นฮังโบแจ็คแล้วก็ผู้นำตัวมันเอง นะตัว Super EZA เทนทังตัวสิบปีโกฮังอะไรอย่างเงี้ยคือตัวละคร damage หลักของทีมก็ว่ากันไป นะครับ ประมาณนี้และนี่ก็คือการจัดทีมกับตัวละครตัวใหม่ทั้งหมดใน กิจกรรม Global Dokkan Campaign นะครับทั้งห้าตัวนะฮะเรียกได้ว่าเยอะชิบหายเลย ตอนสิบปีล่อไปหกตัวก็ว่าเยอะแล้วแต่อันนี้คือทั้งห้าตัวเป็นผู้นำที่แม่งกว้างหมดเลยก็เลยแบบโอ้โห เยอะมากก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปมีคำถามตรงไหนผู้เล่นใหม่อยากสอบถามอยากให้แนะนำในการจัดตัวละครเข้าไปเพิ่มนะมีตัวนี้ใส่ได้ไหมเอาตัวนั้นมาใส่แทนตัวนี้ได้ไหมก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเดี๋ยวช่วยกันตอบนะครับหรือว่าใครจะมีตรงไหนมาแบบคอยเอ่อเพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเรื่องของการจัดทีมกับตัวละครตัวใหม่ทั้งห้าตัวนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ